มื้อนี้ยายชมจันทร์เลาก็สิมาทำการปลูกทุเรียน แต่เนื่องจากว่าแถวบ้านนี่เป็นดินทรายแหม เป็นภาคอีสานเนาะ ดินก็ต้องมีทำการปรุงเพื่อสิให้ต้นไม้งาม ซึ่งแถวนี้ก็ต้องซื้อดินปลูกอย่างเดียว จริงๆ แล้วเราอยากได้ดินแดง ดินที่เป็นดินหินแห่ แต่ว่าบ่มี เราก็เลยต้องซื้อจากร้านค้าเป็นดินใบก้ามปูนั่นแหม ดินใบฉำฉาแหม แถวบ้านเอิ้นใบฉำฉา ต้นจามจุรีอันเดียวกัน ตอนแรกเราซื้อมาทั้งหมด 14 ถุง 7 ถุง 100 เด้อแถวนี้ แถวบ้านหมู่เจ้าจักถุงร้อยคือกันบ่ หลังจากเราผสมดินเข้ากับดินทรายบ้านเราแล้ว เราก็มาเบิ่งต้นทุเรียนเราบาดนี้ ต่อไปนี้เราก็สิมาทำการกรีดถุงทุเรียนเพื่อเอาลงดินปลูก ต้นนี้ก็สามีซื้อมาจากเมืองเลยจ้า 400 500 แล้วแต่ว่าจะเป็นกิ่งกระโดงหรือว่ากิ่งข้างก็เลือกเอา ต้นนี้เขาก็มีฮากแก้วที่ทะลุถุงมาแล้ว ก็เลยต้องทำการตัดแล้วก็จั่งยกลง หลังจากนั้นก็เทดินถุงลงอีก ดินถุงใบก้ามปูเราก็สิทำการผสมอีก หลังจากผสมแล้วไปมาก็หมดเจ็ดถุง เพราะว่าเรายกโคกสูง เราก็เลยต้องใช้ดินหลาย ดินบ่พอ มื้ออื่นเราก็เลยต้องไปหาซื้อดินมาเพิ่ม เพราะว่าทุเรียนเรามีทั้งหมดสี่ต้น หลังจากนั้นก็ทำการปักเสากันลมกันต้นโยก ที่เราต้องตัดใจซื้อต้นใหญ่มาเลยราคาแพง เพราะว่าเราต้องการร่นระยะเวลา และต้นใหญ่เขาก็สิแข็งแรง โอกาสรอดมีหลายกว่าเด้อจ้า